ลโหลสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนแล้ววันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับไบร์ทอีกแล้วนะคะ ที่แบบว่าหน้าสดกันอีกแล้วนะคะ ทุกคนก็กลับมาแล้วนะคะกับคลิปสกินแคร์ในเซเว่นนะคะทุกคนซึ่งตัวนี้เนี่ยมีความน่าสนใจมากแล้วก็เป็นแบรนด์ที่ดังนะคะ แถมยังช่วยในเรื่องกับคนที่ผิวบอบบาง ผิวแพ้ง่ายนะคะ แล้วก็เหมาะกับคนที่เป็นสิวหรือมีริ้วรอยนั่นเองนะจ๊ะก็เป็นตัวไหนไปไม่ได้เลยนะคะ นอกจากตัวนี้เลยจ้าทาดา นี่ตัวนี้นะคะเขามีชื่อว่า Oxe'cure Acne นะคะ Defense นะคะ Prebio Serum นั่นเองนะจ๊ะ ก็คืออันนี้เนี่ยเขามีขนาดแบบเป็นขวดมาก่อนแล้วนะ แต่อันนี้เนี่ยมีวางขายในรูปแบบซองนะคะทุกคนก็ปริมาณที่เขามาอยู่ที่ 5 ml นะคะ แล้วก็ราคาอยู่ที่ซองละ 59 บาทนั่นเองเนาะ คือแบรนด์เนี้ยแบรนด์ Oxecure อ่ะทุกคนอ่านผิดหรือเปล่าไม่แน่ใจขออภัยด้วยนะคะ Oxecure เนี่ยคือมันจะตอบโจทย์คนที่เป็นสิวหนักมากนะคะทุกคนแล้วก็ริ้วรอยเนาะอย่างที่ใบบอกไปนะอ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทากันเลยดีกว่าเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยใบอาจจะไม่ค่อยได้ทำคลิปสกินแคร์ในเซเว่นสักเท่าไหร่นะคะก็จะพยายามหยิบตัวที่แบบว่ามันมีความน่าสนใจจริงๆแล้วก็สามารถใช้งานได้อะไรเงี้ยก็จะมาหยิบมา ประมาณนี้แหละ ก็เดี๋ยวขอทาให้ดูก่อนเลย กลิ่นมีความแบบเวชสำอางมากเลยกลิ่นแบบ ยาหน่อยเนาะ ทาไปเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเซรั่มนะคะ ลดเลือนริ้วรอยนะคะป้องกันสิวเกิดใหม่นะคะแลรอยสิวเนี่ยดูจางลงนะคะแลรอยสิวดูจางลงรอยสิวแลดูจางลงเอ้ยถูกแล้วนะคะแล้วก็ที่สำคัญในตัวนี้นะคะเขาบอกว่า รูขุมขนเล็กลงด้วยนะอ่ะ แต่กลิ่นเวชสำอางมากเลยอะกลิ่นแบบ ยากลิ่นแบบ ทาให้ทั่วก่อนนะคะ ช่วงนี้มันจะมีสิวตรงประมาณจมูกมากเลยทุกคนคือก็เลยแบบหยิบตัวนี้มาซะหน่อย กลิ่นยาแต่มันไม่ได้แบบว่าโอ้โหแบบไม่ดีนะอะไรเงี้ยคือมันกลิ่นแบบ ปกติทั่วไปอะของสกินแคร์อยู่แล้วอะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขายังบอกว่าผิวสุขภาพดีนะคะไม่กลับมาเป็นสิวด้วยนะ รอยสิวนะคะลดลงภายใน1สัปดาห์จ้าอันนี้เนี่ยถ้าจำไม่ผิดอะใบเคยเห็นพี่เอแคร์นะคะเจอป่านะคะเขารีวิวตัวนี้ไปแล้วเนาะก็เลย แล้วพอเราเข้าไปในเซเว่นอะเฮ้ยมันมีแบบซองเว้ยอะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบดีงามมาก แล้วก็ที่สำคัญยังป้องกันการเกิดสิวใหม่ด้วยนะ ถ้าใครเป็นคนแบบมีสิวบ่อยๆหรือว่าสิวขึ้นอะสิวเห่ออย่างเงี้ยก็อยากให้เปิดใจกับลองแบรนด์ตัวนี้ดูนะเพราะว่าแบรนด์ตัวนี้เนี่ยเขาเวชสำอางแล้วก็เหมาะกับคนที่เป็นสิวแล้วก็ผิวแพ้ง่ายอย่างที่บอกไปจริงๆแหละ นี่ ทาเสร็จสับที่เรียบร้อยแล้วค่ะคือเนื้อเนี่ยซึมไวมากทุกคนมันจะเป็นเนื้อแบบน้ำเซรั่มปกติเนาะ และตอนนี้นะคะไบร์ทก็ได้ลงเซรั่ม Oxecure ตัวใหม่นะคะที่ไบร์ทได้ลองใช้นะคะคือจะบอกว่าเนื้อนะคะซึมเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะแล้วก็รู้สึกไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบระคายเคืองหรือว่ามันแห้งตึงเลยค่ะคือมันมีความแบบฉ่ำๆชุ่มชื้นหน่อยเพราะว่าไบร์ทเนี่ยเป็นคนผิวแห้งนะจ๊ะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยแบรนด์ Oxecure เนี่ยเขามีหลายตัวมากแต่คือไบร์ทเคยเห็นผลิตภัณฑ์ของแบรนด์นี้เนี่ยในเซเว่นสักพักแล้วแหละไม่ว่าจะเป็นตัวแต้มสิวนะคะที่ออกมานานแล้วแล้วไบร์ทก็ได้ลองให้คิวเนี่ยได้ลองใช้ดูคือผลลัพธ์เนี่ยมันดีมากจริงๆคือสิวอะยุบลงไปไวมากแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นตัวกันแดดหรือตัวสบู่แล้วก็เซรั่มตัวนี้เนี่ยที่มีวางขายในเซเว่นอะคือไบร์ทอยากหยิบมารีวิวมากเลยนะเพราะว่าเป็นแบรนด์ที่ไบร์ทเพิ่งจะเคยได้ลองผลิตภัณฑ์ของเขานะคะอะ แต่เราเนี่ยขออ่านคำเคลมตัวนี้ก่อนว่าสิ่งที่เขาเคลมมาเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะจ๊ะตัวนี้นะคะเขาบอกว่าช่วยบำรุงผิวนะคะบริเวณที่มีรอยสิวและหลุมสิวนะคะทุกคนให้แลดูจางลงภายใน1สัปดาห์นะจ๊ะผสานนะคะด้วยนวัตกรรมนะคะช่วยฟื้นฟูนะคะผิวให้กลับมาทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นและก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรงสุขภาพดีนะคะพร้อมปกป้องผิวนะคะจากสภาวะต่างๆด้วยนะแล้วก็ไม่ทำให้สิวเนี่ยกลับมาเกิดซ้ำอีกด้วยนะจ๊ะพร้อมสารสกัดนะคะจากพืชมากกว่า10ชนิดนะคะช่วยลดปัญหานะคะผิวที่มีผิวสิวอักเสบสิวผดสิวอุดตันนะคะได้อย่างรวดเร็วเนาะก็คือตอบโจทย์มากสำหรับคนที่มีสภาพผิวนะคะที่เป็นสิวทุกชนิดก็ว่าได้นะจ๊ะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยรูขุมขนนะคะเล็กลงนะคะอย่างเห็นได้ชัดนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะทุกคนเขาก็ไม่มีสารนะคะให้ก่อเกิดการระคายเคืองต่อผิวหน้าเราด้วยนะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขามี hyaluronic acid นะคะ8ชนิดกันเลยทีเดียวก็คือตอบโจทย์มากแล้วก็เพิ่งอ่านมาได้รู้ว่าเขาเนี่ยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วยนะคะสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายเนี่ยหรือว่าคนที่ผิวแห้งเหมือนไบร์ทเนี่ยก็สามารถใช้เจ้าตัวนี้ได้นะคะเพราะว่าถ้าใครเนี่ยหน้าแห้งมากๆตัวนี้เนี่ยเขาเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วยนะจ๊ะยังไงเนี่ยอย่าลืมไปลองกันนะคะซองละ59บาทนะคะมีวางขายในเซเว่นแล้วจ้าสำหรับวันนี้นะคะทุกคนไบร์ทก็ไม่มีอะไรนะคะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้เนี่ยช่วยฝากกดไลค์ Subscribe กระดิ่งด้วยนะจ๊ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะอย่าลืมเข้าไปกดคลิกไลค์นะคะ Facebook Fanpage นะคะตามชื่อ YouTube เลยนะคะ Brightbnp นะคะ BRIGHTBNP นะคะทุกคนยังไงวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนละจ้าแล้วถ้าใครนะคะจะให้ไปทำคลิปอะไรนะคะก็ลองคอมเมนต์กันเข้าไปใต้ในคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะจ๊ะเดี๋ยวจะพยายามตอบทุกคอมเมนต์นะยังไงวันจะขอตัวลาไปละค่ะบ๊ายบาย